ผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการออฟโรดประเทศไทยนะครับเฮวี วี วี พี สี่คูณสี่ นะครับ
สวัสดีครับโอ้สวยบรรยากาศสมัยใหม่มาก แล้วก็เหมาะกับช่วงตอนนี้
อืม ครับครับ
เพราะว่าแคมปิ้งมาแรงมากเท่าที่เห็นที่นี่ก็โอเคแล้ว
ครับครับครับ
สวยงามราคาดี
ครับครับครับ
อืมใครซื้อช้าเสียโอกาส
อ๋อครับ
อ๋อ ก็เป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์เกี่ยวกับพวกแคมปิ้ง
ครับครับ
นะครับ เนื่องจากว่าของ TJM เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มออฟโรดในแง่ของแคมปิ้งเนี่ยมีบางอย่างที่ TJM เราไม่มีเรามองว่ามันสามารถที่จะสนับสนุนซึ่งกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมเฮียป้อจันทบุรีไทยยางยนต์อีกเช่นเคยครับวันนี้ทางไทยยางยนต์ก็ได้รับเกียรติในการรับเชิญมาของ ที เจ Thailand นะครับซึ่งเป็น Official Store นะครับช็อปตัวอย่างที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ASIA PACIFIC ของประเทศไทยนะครับซึ่งวันนี้ไทยยางยนต์ก็ได้รับเชิญมาเป็นแขกนะครับซึ่งวันนี้จะเป็นรอบสื่อมวลชนกับรอบ dealer ทั่วประเทศนะครับที่จะไม่ได้ชมศูนย์แห่งใหม่ซึ่งเปิดตัวในวันนี้มีอะไรเดี๋ยวเราติดตามไปชมพร้อมกันครับ
อ๋อ ก็เป็นแบรนด์ที่ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์เกี่ยวกับพวกแคมปิ้ง
ครับครับ
นะครับ เนื่องจากว่าของ TJM เนี่ยก็คือเป็นกลุ่มออฟโรด
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยในแง่ของแคมปิ้งเนี่ยมีบางอย่างที่ TJM เราไม่มีเรามองว่ามันสามารถที่จะสนับสนุนซึ่งกัน
อืม
เพราะฉะนั้นการที่มา ร้าน ที เจ มันแตกต่างแล้วแล้วเนี่ย
ครับครับ ครับครับ
นะครับเอ๊ะอยากได้เตา
อื
อยากได้อื่นๆถุงนอนต่างๆเอ๊ะจะไปแคมปิ้งทำไงดีไม่มีเราก็มี
ม
WANDARA ซึ่งครบถ้วน
ครบ ครบถ้วนทุกอย่าง
นะครับเราก็เลยสร้างแบรนด์ WANDARA สร้างช็อป WANDARA ขึ้นมาหนึ่งช็อป
อืมครับครับ
เพื่อที่จะตอบ ความต้องการของลูกค้า
แล้วแบรนด์นี้จะจะเฉพาะเป็น center ที่นี่ไหมครับหรือว่าอนาคตแบรนด์นี้สามารถที่จะเข้าไปอยู่ ใน dealer ในอะไรด้วยไหม
อยู่ครับ
เป็นไปได้
เป็นไปได้ครับแต่เนื่องจากว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสินค้าที่เป็นแบรนด์
อ๋อครับผมครับผม ครับ
WANDARA เองเนี่ยเราเริ่มสร้างขึ้นมาแล้ว
อืม ครับครับ
ก็มีหลายหมวดที่เป็นหมวดที่แบบเอ่อได้ใช้นะฮะแต่ในอนาคตเองเนี่ยแบรนด์ที่เป็น WANDARA เราก็จะขยายมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออะไรที่เป็นแบรนด์
ครับผมครับผม
WANDARA เองเลยนะครับเราก็สามารถที่จะขยายไปในส่วนของร้านค้าในภูมิภาคต่างๆได้ครับ
จากเมื่อสักครู่ก็ได้มีการทักทายกับคุณตินนะครับ ซึ่งเป็น ทีมงานแล้วก็เป็นผู้บริหาร TJM นะครับ ก็ได้ให้ข้อมูลถึงคำความเป็นไปเป็นมาของ WANDARA คืออะไรนะครับ WANDARA ถ้าภาษาอังกฤษก็คือตัว Wanderer นะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนกับเป็นเป็นช็อปที่มีความมีความเพียบพร้อมในอุปกรณ์ตกแต่งแคมปิ้งหรือว่าออฟโรดในทุกๆในทุกๆชิ้นที่จำเป็นจะต้องใช้ในการออกทริปนะครับ จากที่เดินชมสินค้าที่อยู่ในช็อปของ TJM เนี่ยนะครับจริงๆแล้วช็อปลักษณะนี้เนี่ยจะมีเฉพาะในโซนทางออสเตรเลียอเมริกายุโรปอันนี้ก็จะเป็นช็อปที่ทันสมัยมากๆในประเทศไทยซึ่งเป็นช็อปหนึ่งนะที่น่าสนใจ อุปกรณ์แคมปิ้งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกล่องรักษาความเย็นนะครับหรือว่าตัวกระเป๋าเดินทางทุกอย่างฝักบัวอุปกรณ์ทุกอย่างที่ต้องใช้ในการออกแคมปิ้งเนี่ยค่อนข้างครบจริงๆที่นี่นะครับซึ่งต้องเรียน เอฟ ซี ไทยยางยนต์ว่าต่อไปไทยยางยนต์ก็จะมีสินค้าประเภทนี้เข้าไปอยู่ในช็อปไทยยางยนต์เหมือนกันในอนาคตอันใกล้เพราะตอนนี้ไทยยางยนต์เราเริ่มเราขยายช็อปขึ้นมาอีกหนึ่งช็อป นะครับซึ่งเราก็จะดีไซน์เป็นจุดโชว์สินค้าประมาณนี้ซึ่งผู้ใช้รถยนต์ออฟโรดในจันทบุรีและก็ในจังหวัดใกล้เคียงอาจจะก็จะได้มีโอกาสเข้ามาชมสินค้าประเภทนี้ที่ไทยยางยนต์ครับในเร็วๆนี้ครับ วันนี้ มางานตัว Grand Opening ของ TJM นะครับก็ได้มาพบกับผู้ยิ่งใหญ่แห่งวงการออฟโรดประเทศไทยนะครับเฮียหวี วี วี พี สี่คูณสี่ นะครับเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เฮียมาดูที่นี่แล้วเป็นไงบ้างครับบรรยากาศ
โอ้สวยบรรยากาศสมัยใหม่มาก แล้วก็เหมาะกับช่วงตอนนี้เพราะว่าแคมปิ้งมาแรงมาก
อืม ครับครับ อื
อุปกรณ์เดินดูแล้วสวยงามหลายอย่างผลิตเมืองไทย
ม อ๋อฮะ
ราคาดีมากเลย
ราคาก็คือจับต้องได้
อย่าง cooler ของ Feelfree
ครับ
กระป๋องกระเป๋าเมื่อกี้ได้คุยกันแล้ว ขายในฝรั่งเศสด้วยนะ
อ๋อครับผมครับผมครับครับ
แล้วแพงมากเลยแต่ขายที่นี่ไม่แพง
อืมครับผมครับผม
จับต้องได้ง่ายๆตู้เย็นก็ให้ตู้แช่ของเขาก็เก็บความเย็นได้นานมากเลย
อื ม เอาครับผมครับผม
มีถังแช่เก็บได้แปดวันอะ
ครับก็แสดงว่าถ้าถ้าเกี่ยวกับเรื่องแคมปิ้งเนี่ยตอนนี้แบรนด์เนี้ยก็คือของค่อนข้างครบ
ของโอเค เท่าที่เห็นที่นี่ก็โอเคแล้ว
ครับครับครับ
สวยงามราคาดี
ครับครับครับก็ถือว่าเป็นเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่
อืม
dealer ทั่วประเทศน่าจะต้อง
ใช่ใช่ใช่
ที่จะต้องมาให้ความสำคัญ
ใครซื้อช้าเสียโอกาส
อ๋อครับ โอ้
<laughs>
ถ้าถ้าผู้บริหาร TJM ได้ยินนี่น่าจะ น่าจะยิ้มแก้มปริ
ต้องจ่ายค่าโฆษณา
<laughs> ได้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับเฮีย